โอเคครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Magic Kidchen นะฮะ อันนี้เป็นตัว ทำสเลอปี้นะฮะ เป็นมิลค์ชคสามารถทำได้นะฮะ ถ้าในกล่องอ่ะเขาบอกว่า ได้ใน หนึ่ง นาทีป่ะ หนึ่ง หรือเลข เจ็ด เลข หนึ่ง นะ Frozen Milkshake Maker นะครับผม จริงๆมันมี สอง แบบนะฮะ แบบหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบบีบเอานะฮะ แต่แบบนี้เป็นแบบหมุน ผมก็เลยเลือกแบบหมุนมา ซึ่งแพงกว่าประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับผม ขั้นตอนนะฮะ ก็คือ เอาไปเข้า นะฮะ ตู้เย็นนะฮะ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะฮะ พอครบแล้วนะฮะ เปิดฝาออกมานะฮะ เทน้ำลงไป นะฮะ ให้ให้เกือบเต็มนะครับผม แล้วก็ตามด้วย อ่า ปิดหมุนนะฮะ ปิดฝาแล้วหมุนนะฮะ แล้วก็ enjoy ได้เลยนะฮะ นี่ออกมาเป็นแบบนี้เลย นะฮะ แบบนี้เลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดู unbox ให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างครับผม ครับ เมื่อแกะออกมาแล้วนะฮะ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะฮะ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับผม นี่ตัวหมุน มีหลอดให้ดูดนะฮะ นี่ตัว body มันนะฮะ ข้างในฮะ นี่มีที่ให้ใส่หลอดดูดนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้านในนะครับผม ด้านในก็จะเป็นเอ่อเหมือนที่ใส่เจลนะฮะ พอแช่หกชั่วโมงปุ๊บมันก็จะเป็นน้ำแข็ง แล้วพอหมุนก็เหมือนทำไอติมไปในตัวนะฮะ นี่ครับ เป็นตัวหมุนนะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเอ่อเติมน้ำแล้วใส่เข้าไปจะเป็นยังไง ติดตามชมกันครับผม โอเคครับ ผมแช่ ตัวนี้มาแล้วนะฮะ ทั้งคืนเลยนะฮะ ผมแช่มาทั้งคืนเลย คราวนี้ผมจะลอง อ่าทำไอ้ตัวนี้แล้วนะฮะ ก็คือ นี่เราเปิดออกมานะฮะ นะฮะ แล้วคราวนี้ผมจะใส่ตัว นมช็อกโกแลตที่ผมชงเอาไว้นะฮะ ไม่ร้อนนะฮะ อันนี้ผมใส่ให้มันเป็นน้ำธรรมดานะครับผม โอเคนะฮะ แล้วก็ปิดฝาลงไป นะครับ จะล้นหรือไม่ ใส่เยอะไปหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะฮะ โอเค แล้วคราวนี้เราก็มาทำตามที่เขาบอกนะฮะ หมุนไป นะหมุนไป ดูซิว่า มันจะ เป็นสเลอปี้หรือเป็นอะไรนะ มิลค์ชค ออกมา อย่างที่เราคิดหรือไม่ ตอนนี้ยังไม่รู้สึกถึงความหนืด ขอทำไปเรื่อยๆก่อน อ่ะขออนุญาตเปิดดูนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ <laughs> ยังเป็นน้ำเหมือนเดิมนะครับ ไม่เลยเกิดไม่เลยแอบออกนะฮะ นี่น่าจะเกินหนึ่งนาทีแล้วนะฮะ อ่ะหมุนกันต่อไปโอเคเดี๋ยวมันเป็นแล้วผมจะอ่ามาโชว์ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง โอเคฮะอันนี้ผมหมุนมาเกือบยี่สิบนาทีนะฮะสรุปก็คือไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีดูนะฮะอันนี้คือผมชงโอวัลตินน้ำร้อนนะฮะพอน้ำร้อนเสร็จแล้วผมถึงใส่น้ำแข็งให้มันกลายเป็นน้ำอุณหภูมิเกือบเย็นนะฮะแต่ไม่เย็นนะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องแล้วเทใส่แล้วหมุนมาเกือบสิบห้านาที ก็ยังไม่เป็นนะฮะแค่ได้เป็นโอวัลตินเย็นธรรมดานะครับ เดี๋ยวจะลองวิธีอื่นดูนะฮะลองเป็นคราวนี้ลองเป็นโค้กเย็นๆหรือน้ำช็อกโกแลตเย็นๆดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวดูกันฮะครับคราวนี้ผมลองเป็นน้ำจากน้ำอันนี้เป็น <coughs> น้ำสับปะรดแช่เย็นนะครับผม จากในกล่องนะฮะ เทลงไปแล้วคราวนี้มาดูกันว่าจะสำเร็จหรือไม่นะฮะถ้าครั้งนี้ไม่สำเร็จอีกผมว่า ผมเสียตังค์ฟรีแน่นอนนะฮะเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทหรือเก้าสิบเก้าบาทนี่ผมจำไม่ได้นะฮะ คือแบบ เดี๋ยวเราค่อยวิจารณ์กันเนาะเราค่อยมาดูมาดูกันว่ามันจะสำเร็จหรือไม่ นะฮะอันนี้ผมเป็นน้ำแช่เย็นด้วยนะ อ่า อันนี้น้ำแช่เย็น อันนี้เนี่ย ผม ไม่ได้ทำต่อเนื่องผมเอาไปเอาไอเนี่ยไปแช่สี่ชั่วโมงแล้วนะฮะตู้เย็นผมลบประมาณสิบหกองศานะฮะเขาบอกต้องแช่ลบสิบองศา สี่ถึงหก ชั่วโมงนะฮะ นี่ผมแช่มาสี่ชั่วโมงแล้ว ดูซิว่าคราวนี้จะเป็นยังไง จะได้กินสเลอปี้ไหม นะฮะ ไม่รู้จะเป็นยังไง กำลังกังวลอยู่ <laughs> มีเคลมคืนได้ไหมเนี่ยถ้ามันไม่สำเร็จ <laughs> อ่ะแล้วเดี๋ยวผมขอหมุนไปอย่างนี้สักสิบนาทีดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเรามาดูกันได้ไม่ได้นะฮะตะกี้ผมทั้งหมุนทั้งเขย่าประมาณอ่าสองสามนาทีนะฮะ อยากจะบอกว่าสำเร็จด้วยแหละ สรุปแล้วต้องเป็นน้ำแช่เย็นนะฮะ ต้องเป็นน้ำแช่เย็น ดูนะครับวาย <laughs> นี่ ได้เป็นนี่เลยนะฮะ เอาโอเคไม่เสียตังค์ฟรีนะฮะแนะนำเป็นน้ำแช่เย็นแล้วใส่แค่ประมาณนี้พอนะฮะประมาณอย่าเยอะนะฮะเขาให้หมุนเขย่า นะฮะ spin shake spin shake ฮะประมาณ สองสาม นาทีก็ได้แล้วนะฮะ นี่นะใครสนใจลองไปหาซื้อมาได้นะครับที่ Toy R Us นะฮะ Magic Kidchen นะฮะตัวนี้เจ็ดร้อยกว่าบาทนะฮะ
ครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับยังไงพบกันใหม่ตอนหน้าฝากกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ